ลูกเขยมังกรบทที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด แย่งที่นั่ง เป็นคนเดียวกันหรือไม่นายลองไปดูก็รู้แล้ว เฉินเฟิงยิ้มที่จริงพาหลี่เล่อไปเขาคิดไว้แล้วอย่างแรกหลี่เล่อนิสัยดีควรค่าแก่การเชื่อใจสิ่งที่เขาขาดคือโอกาสที่จะได้พบโลกภายนอก และงานวันเกิดฉู่ชิ่งฉือครั้งนี้เป็นโอกาสดีให้กับเขา ไม่พูดว่าสามารถทำให้หลี่เล่อมีโอกาสได้ทำความรู้จักคนดังมีอำนาจมากมาย แต่จะสามารถทำให้หลี่เล่อได้เปิดโลกกว้างและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความรู้ที่เห็นได้ด้วยตาพวกนี้จะส่งผลที่สำคัญต่อการพัฒนาในอนาคตของหลี่เล่อ ได้ผมไป หลี่เล่อพยักหน้าหนักแน่นถ้าเฉินเฟิงพูดจริงงั้นการที่เฉินเฟิงทำแบบนี้ก็มีแค่เป้าหมายเดียวคือ เฉินเฟิงอยากสนับสนุนเขา ดังนั้นเขาจะทรยศต่อความคาดหวังของเฉินเฟิงไม่ได้ ต่อให้งานวันเกิดฉู่ชิ่งฉือมีภูเขาไฟทะเลเดือดรออยู่ เขาก็จะก้าวข้ามมันไปให้ได้ เวลาผ่านไปเร็วมากจนมาถึงเวลาเย็น ภายใต้แสงไฟสว่างไสวเมืองใหญ่ระดับประเทศอย่างจงไห่ แสงไฟที่สว่างไสวยั่วเย้าคนให้หลงไหล เฉินเฟิงไม่ได้ไปที่คฤหาสน์ฉู่ในทันที แต่ขับรถไปที่ตลาดของเก่าเลือกซื้อกำไลข้อมือหยกอันหนึ่งให้ฉู่ชิ่งฉือ ราคากำไลไม่แพงแค่เจ็ดแปดพัน ตอนเห็นเฉินเฟิงให้พนักงานเอากำไลไปห่อของขวัญ หลี่เล่อก็มีสีหน้าตกใจอยู่ก่อนแล้ว พี่เฟิงพี่จะให้อันนี้กับคุณหนูฉู่ เฉินเฟิงยิ้มน้อยๆ ทำไมหรอไม่ได้หรือไง ไม่ได้นะสิพี่เฟิงคุณหนูฉู่นะเป็นดาราหญิงที่ดังที่สุดในหลายปีนี้ของหวาเซี่ยเราเลยนะ กำไลข้อมือเจ็ดแปดพันพี่ให้คนธรรมดานะไม่เป็นไรแต่ให้คนระดับคุณหนูฉู่นี่เขาน่าจะไม่รับนะ หลี่เล่อพูดอย่างสุภาพในสายตาเขาของขวัญของเฉินเฟิงดูด้อยไปหน่อย หลี่สือผิงซื้อภาพโบราณราคาแสนกว่าเพื่อเป็นของขวัญให้ฉู่ชิ่งฉือพอใจ ส่วนกำไลของเฉินเฟิงราคายังไม่ถึงหมื่นเลย ต่อหน้าคุณหนูตระกูลสูงอย่างฉู่ชิ่งฉือ ของขวัญราคาไม่ถึงหมื่นน่ากลัวจะสู้ของเล่นยังไม่ได้เลย วางใจเถอะเธอจะรับไว้แน่ เฉินเฟิงยิ้มบางเขารู้จักฉู่ชิ่งฉือเธอไม่ใช่คนที่เห็นแก่ของของขวัญราคาไม่กี่พันกับของขวัญราคาหลายล้าน ในสายตาเธอแล้วที่จริงไม่ได้ต่างอะไรกันมากนัก ที่สำคัญคือใครต่างหากเป็นคนให้ของขวัญนนั้น อีกอย่างเฉินเฟิงไม่ใช่พวกไม่มีปัญญาให้ของขวัญราคาแพง ถ้าเขาอยากต่อให้เป็นของขวัญหลายสิบล้านเขาก็ซื้อไหว แต่มันไม่จำเป็น หนึ่งเป็นเพราะความสัมพันธ์ของเขากับฉู่ชิ่งฉือยังไม่ถึงขั้นนั้น สองคือเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าฉู่ชิ่งฉือ ดังนั้นเลือกของขวัญราคาไม่แพงแต่ก็ไม่ถูกให้ไป เหมาะสมที่สุด ก็ได้ ถึงจะยังคงสงสัยเฉินเฟิงอยู่บ้าง แต่ของขวัญห่อเสร็จแล้วหลี่ออเลอร์ก็ไม่กล้าพูดอะไรต่อแล้ว ไม่นานทั้งคู่ก็ขับรถมาที่คฤหาสน์ฉู่ พอถึงคฤหาสน์ฉู่ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มพอดี หน้าประตูคฤหาสน์ฉู่มีรถหรูจอดเต็มไปหมด พี่เฟิงไม่มีที่จอดรถแล้วทำไงดี วันนี้หลี่เลอร์ทำหน้าที่คนขับรถอย่างเต็มพิกัด มาที่แบบนี้ครั้งแรกเขาตื่นเต้นอยู่บ้าง โดยเฉพาะเมื่อเห็นรถด้านหน้าและด้านหลังเป็นรถราคาหลายล้าน เผลอๆจะหลายสิบล้านเขายิ่งตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด นี่ถ้าไม่ระวังเผลอไปชนเข้าเขาคงต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่แน่ ขับไปด้านในในนั้นน่าจะมีที่จอดรถใต้ดิน เฉินเฟิงที่นั่งข้างคนขับมองไปนอกกระจกพลางบอก คฤหาสน์ฉู่เป็นโรงแรมของตระกูลฉู่เอง การตกแต่งของโรงแรมนี้ทั้งหมดสร้างตามแบบฉบับโรงแรมห้าดาว สิ่งที่ไม่เหมือนโรงแรมห้าดาวปกติคือ คฤหาสน์ฉู่ปกติไม่เปิดให้คนภายนอกใช้ มีแต่จะรับรองแขกของตระกูลฉู่หรือไม่ก็คนตระกูลฉู่จัดงานเลี้ยงกันเองเท่านั้น โรงแรมแบบนี้นอกจากจะมีที่จอดรถด้านนอกแล้ว ยังมีที่จอดรถใต้ดินอีก หลี่เล่อขับรถเข้าไปด้านในอีกหลายร้อยเมตรตามการชี้แนะของเฉินเฟิง และได้เห็นทางเข้าที่จอดรถใต้ดินจริงๆ แต่พอเข้าที่จอดรถใต้ดินแล้วหลี่เล่อก็พบว่าทั่วทั้งที่จอดรถใต้ดินกลับเหลือแค่ที่เดียว จอดที่นี่แหละ โอเคพี่เฟิงให้ผมถอยรถแป๊บ หลี่เล่อพยักหน้าหมุนพวงมาลัยอย่างชำนาญเตรียมถอยรถเข้าซอง ตอนนี้เองจู่ๆก็มีรถผีสีแดงคันหนึ่งปราดเข้ามาจากด้านหน้า พริบตาเดียวรถลัมโบกีนีสีแดงคันหนึ่งก็แย่งที่จอดรถที่เหลือที่เดียวไป หลี่เล่อก็กดแตรอย่างไม่พอใจ แต่เจ้าของรถลัมโบกีนีทำเหมือนไม่ได้ยิน เขาดับเครื่องยนต์และเปิดประตูพลางเดินลงจากรถ อาศัยแสงรถเฉินเฟิงเห็นหน้าเจ้าของรถลัมโบกีนีที่แย่งที่จอดรถกับหลี่เล่อได้ชัดตา เขาเป็นชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาผมทองทันสมัย อายุประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปีคนหนึ่ง ใบหูซ้ายห้อยติ่งหูสีดำดูน่าอิจฉามาก พอลงจากรถหนุ่มหล่อไม่ได้จากไปในทันทีกลับหยิบกล่องบุหรี่ออกมาจากกระเป๋ากางเกง และหยิบบุหรี่มวนหนึ่งจากในนั้นออกมาคาบที่ปาก สาวสวยเดินมายืนหน้าเขาเพื่อช่วยเขาจุดไฟแช็ก ท่าทางดูกร่างน่าดู ตอนนี้เองหลี่เล่อที่ลงจากรถกะเข้ามาถกเถียงก็เดินมายืนต่อหน้าชายหนุ่ม หลี่เล่อยังไม่ทันพูดชายหนุ่มก็พ่นควันบุหรี่ใส่หน้าหลี่เล่อ ถึงในใจจะไม่พอใจมากแต่หลี่เล่อไม่ได้เบรกแตกในทีแรก รถลัมโบกีนีของชายหนุ่มตรงหน้าเป็นรุ่น limited ในประเทศ ทั่วทั้งหวาเซี่ยมีไม่ถึงสิบคัน ราคาคันหนึ่งราวๆสิบล้าน คนที่สามารถขับรถราคาสิบล้านได้ เบื้องหลังไม่เล็กแน่ ดังนั้นหลี่เล่อเลยมีท่าทีสุภาพมาก สวัสดีครับที่จอดรถนี่ผมเจอก่อนนะ นายเห็นก่อนก็เป็นของนายหรอ ชายหนุ่มยิ้มขำไม่รอหลี่เล่อพูดจบก็ตัดบทออกมา นายควรจะมีหลักใครระมาก่อนมาหลังบ้างสิ หลี่เล่อพยายามข่มกลั้นความโกรธ มาก่อนมาหลัง ชายหนุ่มปรายตามองค์การแต่งตัวของหลี่เล่อ หัวเราะหยัน นายคู่ควรหรอ นาย นายอะไร ไสหัวไปเลยเจ้าโง่เอ้ยตอนนี้ฉันไม่มีเวลามาสนใจแกหรอกนะ ชายหนุ่มไม่คิดจะคุยเหตุผลกับหลี่เล่อเลยสักนิด พูดพลางยกมือตบไปที่หน้าหลี่เล่อหนึ่งที หลังจากตบไปฉาดหนึ่งใบหน้าหลี่เล่อเผยรอยฝ่ามือขึ้นมาห้านิ้วทันที ชายหนุ่มทำท่าไม่มีอะไรยิ้มโอบเอวสาวสวยเตรียมเดินจากไป หยุดก่อน ตอนนี้เสียงเย็นชาของเฉินเฟิงดังขึ้น ชายหนุ่มชะงักฝ่าเท้าหันข้างมา รอยยิ้มละไมบนใบหน้าเมื่อกี้หายไปหมดสิ้น เหลือเพียงสีหน้าเคร่งขรึมสุดขีดไว้ ให้เกียรติแล้วไม่สนใช่ไหม ขอโทษเขาซะ เฉินเฟิงเดินมายืนหน้าชายหนุ่มพลางพูดอย่างเย็นชา ขอโทษเขา ชายหนุ่มได้ยินเฉินเฟิงพูดแบบนี้ เหมือนได้ยินเรื่องตลกสุดขีดสีหน้า overacting ก่อนเปลี่ยนเป็นมาดร้าย ถ้าฉันไม่ขอโทษล่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ตบจนกว่านายจะยอม